ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศการเดินทางกันหน่อยโดยเฉพาะฝั่งขาเข้านะครับอย่างเส้นฝั่งขาเข้าจากอีสานถนนพหลโยธินนะครับช่วงอำเภอวังน้อยของพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งถือว่าตอนนี้ปริมาณรถเนี่ยเริ่มหนาแน่นหลังจากวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยใกล้จะสิ้นสุดบางคนเตรียมกลับมาทำงานวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอย่างกลุ่มแบงก์กลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยติดตามนะบรรยากาศการเดินทางจากคุณณัฐพัฒน์ตั้งเจริญนะครับรายงานจากถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณณัฐพัฒน์เชิญครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะแม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครแล้วก็ตามนะคะแต่ว่ามีประชาชนบางส่วนค่ะที่เตรียมตัวจะเดินทางทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครเช่นกันค่ะทางกรมทางหลวงก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าให้เตรียมพร้อมตรวจสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมของรถค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครหลังวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประชาชนส่วนมากที่เดินทางไปท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาต่างต้องกลับมาทำงานตามปกติในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ขณะที่บางคนต้องเริ่มทำงานในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเพราะทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมโดยเลือกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ช่วงดึกเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่ร้อนอบอ้าวและการจราจรที่เกรงว่าอาจจะติดขัดระหว่างการเดินทางค่ะส่งผลให้การจราจรในถนนสายหลักถนนพหลโยธินอีสานมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครปริมาณรถตั้งแต่ช่วงเช้าวิ่งเต็มทุกช่องจราจรสามารถใช้ความเร็วได้เป็นช่วงๆทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมีการวางแผนรองรับการเดินทางกลับของประชาชนถ้ามีปริมาณรถสะสมมากจะมีการเปิดช่องทางพิเศษในพื้นที่อำเภอวังน้อยเพื่อระบายการจราจรทันทีค่ะคาดว่าตลอดทั้งวันจะมีการเดินรถเดินทางกลับจากภูมิลำเนาเพิ่มมากขึ้นโดยเปิดช่องทางพิเศษช่วงหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีมายังหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางและหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรที่ติดขัดค่ะ
เอกสมเจตแม่นบุตรผู้กำกับการสภ.วังน้อยครับครับสำหรับสภาพการจราจรโดยภาพรวมโดยทั่วไปนะครับก็ตำรวจพื้นที่ ของสภ.วังน้อยเป็นหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติของตำรวจทางหลวงนะครับ ก็ ตำรวจพื้นที่ก็จะจัดกำลังตำรวจที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วของ ของจราจรไว้ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับจะมีฉีดสีสเปรย์ถ่ายรูป เก็บภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งแล้วก็แยกรถเพื่อให้ผู้ใช้ รถใช้ถนนสามารถ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับในพื้นที่ของถนนพหลโยธินของพื้นที่วังน้อยนะครับอุบัติเหตุใหญ่ไม่มีนะครับก็เพราะ ผู้ใช้รถใช้ถนนได้เตรียมการ วางแผนในการเดินทางแล้วก็ ใช้ความระมัดระวังเต็มที่ในการขับขี่รถครับผม
นอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้แนะนำเส้นทางเลี่ยงบนทางหลวงสายหลักและสายรองเพื่อให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้านะคะโดยแบ่งเป็นภาคต่างๆประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละพื้นที่ช่วยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยการเดินทางและขอความร่วมมือผู้ใช้ทางขับขี่รถด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรและที่สำคัญวางแผนการเดินทางล่วงหน้าและการเตรียมความพร้อมร่างกายค่ะ โดยจุดที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นแยกอำเภอวังน้อยค่ะซึ่งรถเริ่มชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดค่ะระหว่างทางก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมหรือขอความช่วยเหลือระหว่างการเดินทางได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก กดเจ็ด โดยสามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็เบอร์ของตำรวจทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะบรรยากาศที่เห็นนะคะก็รถแต่ละคันก็สามารถขับเคลื่อนได้ตามปกติแต่ต้องมีการชะลอตัวเป็นช่วงๆเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วอย่าประมาทในการขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะคะช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ครับขอบคุณคุณณัฐพัฒน์นะครับใครเห็นบรรยากาศการเดินทางก็จะเห็นว่าพื้นที่ของวังน้อยเนี่ยตอนนี้การจราจรยังไหลได้เรื่อยๆนะครับซึ่งวังน้อยเองก็จะไปรับรถบางทีถ้าเกิดถ้าวังน้อยติดเนี่ยแสดงว่าตัวบางปะอินเนี่ยจะแออัดเพราะบางปะอินเนี่ยเหมือนรับรถทั้งจากสายเหนือและจากสายอีสานนะครับพอตรงนั้นแออัดบางทีก็อาจจะกระทบมาถึงวังน้อยแต่ตอนนี้วังน้อยยังค่อนข้างที่จะเดินทางได้เรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ